ถ้าคนที่จะไปข้างนอกกัน เย้ อยากกินทุเรียน อยากกินทุเรียน
เพลง เพลง
อยากกินทุเรียน อันไหน โอเค
พ่อจะเอาแดงมาแดง
อืม ไม่รู้ว่าแดงหรือไม่แดง
ไม่หาจุดครับ เลือกก่อนได้เลยนะครับสักครู่นะ
เอาเป็นแบบยังไง
อืมนั่นแหละ
เอาสองอันเลยจ้ะ
อืม
ประสบปัญหา ทำไมดิ
ไม่ขึ้นละ
มันเข้าไปนะ
อืม
ร้อนนะ
ร้อนมาก
ร้อนมากกว่าจะเป็นลม
จะเป็นลมอ่ะ
เป็นลม เป็นลมร้อนแบบมือแบบชาไปข้างหนึ่งแล้ว
อากาศก็ร้อน หายใจก็ไม่ออก
อยากกินพิซซ่าอยากกินทุเรียน อยากกินพิซซ่า
สตังค์ไม่มี
จบแล้วการรอคอยที่แสนนานโอ้จบแล้ว จบแล้ว
จบแล้ว
จะร้องไห้หนักก็หนัก
หนักก็หนัก
เอ้ยจบ
อันนี้อัดเพอัด พี่โออ่ะ
ถ่ายรูปอยู่
เออ
อยากกินน้ำเย็นๆ ร้อนไปเดินกลับไปหาแม่ ร้อนมาก โอ้ย อยากกินพิซซ่าเนาะ อยากกินพิซซ่าเนาะ อยากแวะบิ๊กซีกินพิซซ่าเนาะ ร้อนมาก แม่อยู่ไหนเนี่ย
อืม
แม่จะอยู่ไหนเนี่ย
แม่อยู่ร้าน
แม่ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปนะ ร้อนมาก เป็นตลาดที่การคมนาคมและการเดิน อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติมากๆร้อนนะ ส่วนอะไรวะ เฮ้ยตกใจนก ไปกลับไป มาก ร้อน เอาอะไร มา
แล้วคิมจะไม่ใช่คิมมันจะกินไอ้พิซซ่าน่ะ เห็นว่า
ซื้อ
จะให้เลือก
เอาทุเรียนไปก็ได้นะ ได้สองอย่าง
ก็ซื้อกลับบ้าน
ถ้ากลับบ้านนะ
ไปแวะที่บิ๊กซี
ก็ถูกเลย
ไม่จะเอานี่หรือเอาพิซซ่า
เอาสองอย่างเลย
โอ้
เป็นคน เดินทางสายกลาง อยากกินนะ หอมอ่ะ หอมมากๆ สวัสดีพราม ไปไหน เอามาสัก ก็เล็กไป <laughs> ก็เล็กไปอ่ะ
ไอ้อันนี้วันนี้ซุปมดแล้วกะ เอาแกง เอาแกนสักโลกึ่งอ่ะ โลกึ่ง2 โลเนี่ยอ่ะ
อยากกินหมอนทองแต่มันเป็นชะนี อุ้ยหมอนทอง
อันนี้มีกิโลกึ่งกะ
นั่นแหละทุกคน หอม หอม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  จบแล้วการรอคอยที่แสนนาน
ไม่ได้ไปแล้ว
ร้อนมาก ร้อนมากๆเลย โอเคทุกคน เจอกันจ้า หมูก็ดีปลาก็ดี เต้าหู้ก็ดี สุกี้ร้อนทุกคนมีหนึ่งภูนะสองสามเราจะมีภูที่สี่ก็คือนี่มีภูที่สี่ไม่ใช่สามภูจะร้องไห้ เป็นลูกเต้าหู้เต้าหู้อ่ะ <laughs> ทุเรียนลูกเล็กที่สุดที่เคยกินมาจะร้องอ่ะจะแกะมายังไงเนี่ยโอเคขอไปแกะนะทุกคนไปละสวยงามสถาปนไว้ได้ไม้ชายตาอย่าได้เหลียวมอง สวยมากจ้ากินกันเถอะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ทุกคนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย ครับคลิปนี้เจอกันครับบ๊ายบายอีกสองคลิปหน้าหรือสองคลิปหน้าเจอกันครับบ๊ายบาย